โดนแล้วโดนแล้ว ดึงมาก่อน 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยอยู่สวยอยู่ ครับทุกคนผมก็ประเดิมแต้มแรกแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่าครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณสัก สามกิโลกว่าหรือว่าไม่เกินสี่ครับตัวนี้ครับ เกือบมองไม่เห็น <laughs> มันจิบอย่างนี้เนาะปุ๊บแล้วมันลงอ่ะผมก็เลย อัดเข้านี่เลย นี่ข้างแก้มนี่เลย เขียวปีเลยมาเดี๋ยวลองนั่งดูต่อนะครับ วันนี้มีเวลาเยอะเลยประเดิมแต้มแรกแต่เช้าครับ ตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โหไม่โดน พอด อุ้ยดอกหลุด โอ้โห เฮ้ยสายขาด โอ้โห สายขาดทุกคน โอ้โห สายขาด โคตรเซ็งเลยโอ้โห ตัวนี้โคตรใหญ่เลย โอ้ ปลากาย ใหญ่เลย มา โอ้ยพันแล้ว อุ้ยหลุดไหมหลุดไหม หลุดไหม หลุดหลุดบอกเลยหลุด โอ้ กดกล้องเกือบไม่ทัน เพราะพันเราอยู่นู่น โอ้ มันมาโผล่ตรงนี้ โอ้โห อาจจะใส่สี่ได้นะนี่ สี่ห้าได้อยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมลงไปแกะก่อน พันอยู่ข้างล่างนี่เลย โอ้ โอ้ ตัวนี้ผมต้องไล่ลงน้ำไปเอานะครับเนาะ เพียงแต่ว่าไม่มีคนจับกล้องครับเนาะ ผมก็เลย ลงไปเอา ใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ สกิปเปอร์ก่อนนะครับจะได้ ไม่อันตราย โอเคเรียบร้อย สี่โลกว่าครับผม สองตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับเนาะ สี่โลกว่า ตัวแรกแข็งโป๊กละ <laughs> กว่าจะเจอตัวนี้โอ้โห สามสี่ชั่วโมงที่หลังครับ ตัวนี้แข็งโป๊กเลย พอแล้วแหละ สองตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่น่าต่ำกว่าเจ็ดหรือแปดกิโลนะครับ วันนี้ไม่เจอตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ โอ้ <laughs> ก็เจออยู่ตัวนึงนะครับ แต่ว่ายิงขาดไปแล้วเนาะ เสียดายมากเลยทุกคนเอ้ย อดได้ปลากายด้วยครับปลากายอยู่ก็มาขึ้นเฉยไม่ทันตั้งตัวเลยถ้ารู้แต่แรกนะจะ เล็งดีๆรอเลยแต่อันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาเลยครับ อยู่มาโผล่ดื้อๆเอาในป่าเฉยเลยครับเนาะน่าจะมาหากินไข่ปลาชะโดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปชั่งปลาที่บ้านนะครับผม ครับทุกคน อันนี้เป็นหมาของน้องสาวนะครับเนาะ ลองชั่งดูนะครับเอ้ย หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล หก มา วันนี้ผลงานของผมก็ได้สองตัวนะครับเนาะ เกือบได้ผักกาดไปกินเฉยเลยครับโอ้โหมาโผล่อะไรตรงนั้นเนาะ ไม่อยากเชื่อเลยครับแล้วก็ เสียดายตัวที่หลุดนะครับตัวที่ ขาดไปตัวนั้นนะโอ้โหตัวนั้นน่ะอย่างใหญ่เลยเหมือนไซส์ที่มันผ่านมาที่ผมเคยยิงเลย ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับตั้งแต่ผมยิงมานะครับสำหรับลำตะคองครับสองตัวนี้แหละเล็กสุดแล้วนอกนั้นนี่มีแต่ห้าบวกทั้งนั้นเลยนะ แต่สองตัวนี้นี่ไม่ใหญ่ผมว่าตัวนี้สัก สักสี่กิโลแล้วกันเต็มที่แต่ว่าผมว่าสักสามกิโลครึ่งครับตัวนี้ครับ มาลองชั่งดูครับ อึ๊บ โอ้โห ที่ว่าเล็กนี่ยังสี่กิโลเลยนะครับนี่ตัวนี้โอ้โห แม่ยักษ์จริงๆมา ลองชั่งตัวนี้ดูนะครับเออ ดูนะครับปึ๊บ โอ้โหตัวนี้สี่กิโลครึ่งครับสองตัวอยู่ที่แปดกิโลครึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ปลาเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหน้าเฝ้าใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับหมายนี้นะครับยังไงก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมก็มาถึงบ้านก็อาบน้ำเตรียมตัวแบบให้มันเรียบร้อยเลยครับเพราะว่ามันร้อนแล้วก็เหงื่อแตกเหงื่อแบบเต็มตัวมากเลยครับก็เลยมาอาบน้ำเสร็จก็มาชั่งปลานี่แหละครับเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับสวัสดีครับผม